ขนลุกไม่ไหวแล้ว LISA เนี่ย คือเป็น soft power จริงๆ โดยที่แบบ you ทำอย่างเงี้ยออกมา ไม่จำเป็นว่าต้องเอาผ้าขาวม้าที่มันดูแบบเรารู้สึกว่ามันดูปลอมมาก เอสเดาว่าจะเป็นซิงเกิลที่น้องประสบความสำเร็จที่เคยทำมา สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eddy Voyage 365 อีกครั้งหนึ่งค่ะ <laughs> Fashion and Lifestyle YouTuber ที่อาศัยอยู่ประเทศเยอรมนีรีวิวแบบจริงใจ โดยไม่สนหลีสนแตดใดๆทั้งสิ้นค่ะ <laughs> FC ฉันกรีดเลยคือตอนเช้าฉันตื่นมาเมื่อคืนฉันกินเหล้าฉันนอน hangover พอตื่นมาปุ๊บ เต็มหน้า feed IG เห็นแต่teaser Rockstar ของ LISA คือแบบว่ามัน beyond expectation มันเหนือความคาดหมายของฉันมาก อันนี้จะมาอวยแบบอวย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 คือแค่เห็น MV ก็คือแบบ ขนลุกไปหมดเลยคันไปหมดเลยอะคือแบบ LISA ทำถึงมาก beat มันเหมือนอารมณ์แบบว่าเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้มันเหมือนอารมณ์หนังมาเฟียหนังแบบว่า หนังจีนในยุค 90 แบบหนังฮ่องกงอ่ะ คือฉันชอบมากแล้วภาพเสียง costume แดนเซอร์ท่าเต้น แล้วก็ความ sassy ที่ อะไรอย่างเงี้ย คือแบบอ่ะ เปิดได้ดูก่อน ก็ถ้าใครชอบให้เอ็ดดี้มาอวยน้อง LISA บ่อยๆนะคะ คลิปเนี้ยเอ็ดจะไม่ได้ monetizing นะ จะไม่ได้รับเงินจาก YouTube เพราะว่าเวลาเปิด MV อย่างเงี้ยแล้วมันจะติดลิขสิทธิ์แน่ๆ ก็ถ้าใครเหลือๆนะ อันนี้ไม่บังคับนะคะ ก็ขอกำลังใจเป็น Super Thanks ด้วย แล้วก็ขอขอบคุณนะคะ จริงๆแล้วไม่ต้อง Super Thanks ก็ได้เข้ามาดูก็ดีใจแล้ว แต่ถ้า Super Thanks มีเหลือก็มา support กันก็จะยินดีมากเลยค่ะ ขอบคุณมาก in advance อะเราลงวิดีโอลูกสาวให้ดูก่อน ซึ่ง อีดอก10วิยังไม่ทันขนยังไม่หันถ่ายลุกเลย จบละ
Is that hype, hype, baby? I'm a rock star.
ขนลุกขึ้นหัวเลยอะขึ้นหูไม่เคยขนลุกขนาดนี้ อันเนี้ย LISA คือเป็น soft power ที่แท้จริง ขอดูอีกรอบหนึ่งนะ ขอดูอีกรอบหนึ่ง
Baby, I'm a rock.
มันขนลุกแบบขนลุกมาถึงแบบ ลูกสาวทำถึงมากคือ <laughs> อี teaser จบเร็วมาก ขอดูสัก 20 วิได้ไหมอะ costume อะแก costume I love เป็นเหมือนยกทรงแล้วข้างหลังข้างกระโปรงหรือเป็นกางเกงวะเป็นหมุดหมุดข้างหลังอะเยี่ยวแล้วก็ช็อตที่แอะและไอชุดดาวเนี่ยชุดดาวอ่ะชุดดาวอ่ะชุดดาวคือแบบอ้ายชุดดาวที่ตอนเดินลงมาจากลิฟต์เอ็ดไปดูในคลิปของอะไรท็อปดาราหรืออะไรสักอย่างเนี่ยเขาบอกว่าเป็นคลิปในห้างเก่านะที่กำลัง renovate อะที่บางลำพูอะไรเงี้ยคือ เลิศมากคือฉากแสงสีจะบอกว่าเมืองไทยอ่ะเป็น hub ในการ produce พวกโฆษณาแล้วก็หนังดังซีรีส์เยอะมากเลยนะเพราะว่าทีมเมืองไทยอ่ะเนื่องจากค่าแรงที่เมืองไทยอ่ะไม่แรงเท่าในยุโรปแล้วก็ production กล้องฝีมือ artist อะไรอย่างเงี้ยที่เมืองไทยจึ้งมาก casting director พอเอ็ดมีเพื่อนเป็นคนรู้จักเงี้ยเป็น casting director หลายคนอะไรเงี้ยทำงานกับทีมอินเตอร์แบบโฆษณาตัวใหญ่ๆนะแบรนด์ระดับโลก YSL อะไรเงี้ยมาถ่ายในเมืองไทยเยอะมากเลยนะเว้ยอะไรเงี้ยแล้วไอ้ MV เนี้ย โอ้ยดูดิลุกไม่ลุกดูเห็นปะ ขนลุกไม่ไหวแล้ว คือลูกสาวสวยมากคือมันเยี่ยวมากเอ็ดเดาว่าจะเป็นซิงเกิลที่น้องประสบความสำเร็จที่เคยทำมา เพราะมันจึ้งมากแกอุ้ยฉันเป็นเหมือนคนนั้นเลยอะ น้องหญิงอะฉันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าคือ costume ชอบทุกชุดชอบคือแสงทำแสงได้สวยมากไอช็อตแรกที่เปิดตัวมาก็คือเป็นชุดแบบเหมือน metallic สีขาวๆใช่ไหมแล้วแดนเซอร์มีเป็นร้อยแล้วใส่ hoodie แล้วคือมันดูดีมากอะขอ มาเก็บทีละช็อตเลยนะเมื่อกี้เอ็ดเข้าไปดูแล้วก็ cap ทุกช็อตเลยคือ แกมันเยี่ยวราดมากเปิดตัวมาช็อตแรกนะครับก็คือเป็น แดนเซอร์มีเป็น10เลยใส่ hoodie สีขาวแล้วน้องใส่ชุดเหมือน metallic metallic อย่างเงี้ย look จึ้งมากแล้วผมอะเหมือนน้องไปโกรกให้มันดำแบบเข้มๆสนิทแบบมีความเป็นร็อกร็อกอะเหมือนอารมณ์แบบโปสเตอร์ teaser ที่ปล่อยมาอย่างเงี้ยแต่ผิวก็แทนๆนิดนึงไม่ได้ tan มากอะไรเงี้ยแต่งหน้า look ก็ clean ลิซ่าแต่งหน้าแบบ เลิศนะเพราะว่ารู้สึกว่าเขาแต่งไม่เยอะเกินอะไรเงี้ยสวยมาก แล้วก็ใส่อีห่วงห่วงต้มหูเหมือนเจโลที่ออกมาตอนนั้น Love Don't Cost a Thing อันใหญ่ๆที่เอ็ดรีวิวไปเมื่อวานนะ อีดอกลุคนี้คือเยี่ยวเยี่ยว ลุคที่สอง ลุคที่สองที่ปล่อยออกมา เขาบอกว่าเป็นห้างร้างที่ปิดไปแล้วแต่แสงอะสวยมากแล้วลุคอะคือโคตรเยี่ยวเลยอะคือทุกลุคของลิซ่ามี message อยู่หมดเลยนะว่าเป็น rockstar อะไรเงี้ย ลุคที่สองอะเดินมาใครดูไม่รู้ว่าเป็น rockstar มันก็ไปทำอย่างอื่นฮะไปทำมาหาแดกอย่างอื่นเนาะเสื้อเนี่ยเป็นรูปดาวคือแบบเสื้อเนี่ยถ้าเอ็ดเดาไม่ผิดอ่ะเหมือนจะเป็นของ Thierry Mugler ป่ะเพราะมันเป็นสัญลักษณ์ของ Thierry Mugler เป็นดีไซเนอร์เป็น French designer นะครับที่เขาแบบออกแบบชุดที่แบบค่อนข้างแบบ Extravaganza แบบมีความแบบเป็นอวองการ์ดเลิศๆโป๊ๆแบบโชว์ๆนิดนึงนะซึ่งเราชอบเราเยี่ยมมากเรามีชุดของยี่ห้อนี้ด้วยเราชอบลุคนี้ที่สุดแล้วเดินลง แล้วดู makeup ดี makeup สวยแบบสวยแบบเหี้ยผมคือแบบไม่รู้จะอธิบายไงอ่ะดูแล้วขนลุกแล้วคือหุ่นอ่ะหุ่นหุ่นหุ่นแบบ มันจึ้งมากแล้วก็แบบต้องผมต้องหูก็คือเจาะแบบเต็มเลยแล้วแบบเห็นปะคือน้องอ่ะบล็อกตาดำกรีดตาผมก็เท่ๆมีความเป็นยากุซ่าสาวแล้วฉันมองนะมันมีความรู้สึกเหมือนแบบดูหนังเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ถ้าใครเกิดยุค 90 นะเหมือนเราอ่ะจะ understand ว่าแบบเฮ้ยสมัยก่อนหนังเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ฮ่องกงมันยิ่งใหญ่ขนาดไหนแล้วหนังนะนางเป็นเหมือนอารมณ์แบบเจ้าแม่เดินลงมาแล้วแบบชุดนี่คือแบบยั่วกียั่วกีหงเหนือมังกรมากและอีชุดที่ฉันชอบที่สุดนะ คือชุดดาวกับชุดเนี้ยชุดเนี้ยมีอารมณ์แบบ ถ้าใครเกิดชุดลุคเราอ่ะจะเข้าใจการตีความของน้องมากเลยอ่ะอันเนี้ยมันคือมันมีเพลง Britney Spears ซึ่งตอนนั้นนะ Britney Spears คือแบบเป็น Princess of Pop อะคือดังนางดังใน gen เราคือ Britney คือ number one แล้วไม่มีใครมาโค่นนางได้อะแล้วนางแต่งตัวแบบใส่เข็มขัดประมาณเนี้ยใน music แบบ I Love Rock and Roll อะแล้วคือเหมือนลิซ่าเขาแบบเขา repeat แบบ the same success อะของแม่บริตนี่คือแบบเราขนลุกเราเห็นชุดนี้costume ชุดนี้แล้วเราแบบเรานึกถึงบริตนี่ตอนนั้นที่แบบเขาดังมาก แล้วเรามั่นใจเลยว่าอันเนี้ยจะเป็นซิงเกิลที่น้องจะดังที่สุดเพราะ beat ตั้งแต่เราฟังครั้งแรกนะ เราเคยบอก FC ไปแล้วว่าเหมือนเราอารมณ์เราอยู่ที่ผับที่แบบดังที่สุดผับใต้ดินของที่มันเป็น Factory ร้างแล้วเขาเอามาเป็นผับแล้วเขาเปิด แล้วที่เบอร์ลินเนี้ยมันจะมีผับหนึ่งที่ชื่อ Berghain เลยเขาจะเปิดเฉพาะ weekend แล้วก็เปิดตั้งแต่แบบศุกร์เย็นถึงจันทร์เช้าอะไรเงี้ยเปิด3วัน3คืน you เข้าไป you จะออกมากี่โมงก็ได้แล้วเข้ายากมาก แล้วก็จะมีbouncer ซึ่ง strict เรื่องการแต่งตัวมาก ถ้า you แต่งตัวแบบผิดธีมหรืออะไรเงี้ย you รอ2-3ชั่วโมง you ก็ไม่ได้เข้า ซึ่งเราเคยได้เข้าไปแล้ว แล้วเราเข้าไปแล้วเราตกใจนิดนึงที่มันเป็นดิสโก้มันเป็น once in a lifetime ที่คนที่แบบสายปาร์ตี้อ่ะต้องแบบต้องได้ประสบการณ์เนี้ยแบบเข็มขัดความเป็น stud ความเซ็กซี่ ความเอว ความแบบ ความผอมแต่เป็นผอมแบบผอมแบบแข็งแรงผอมแบบมีกล้ามอ่ะเออแบบโอ้ยไม่รู้จะอวยอะไรอ่ะ และคือแบบ attitude ที่เดินอ่ะ คือจึ้งมากแล้วก็ถ่ายแล้วก็ไอช็อตที่แบบ มีช็อตนี้ glossy ทำไมสวยได้ขนาดนั้นนะ โอ้ยแล้วก็มีติดดาวอยู่เห็นป่ะทุกชุดของลิซ่ามันจะเขียน message ไว้หมดเลยว่า I am a rock star baby เนี่ยมีดาวกูเป็นดาวเข้าใจป่ะกูเป็น star กูเป็น rock star โอเคไหม แล้วฉากเนี้ยที่น้องยืนอยู่ทางเยาวราชคืออันเนี้ยคือ soft power ที่สุด ปี อัลบั้มแรกซิงเกิลแรกที่เป็น solo single ไปถ่ายที่พนมรุ้งก็เป็น soft power อันของจริงละ และรับทำให้ปันรู้สึกว่าปีที่แล้ว กรุงเมื่อประเทศไทยเป็น most number one most visited country in the world เหมือนว่ามีคนมาเที่ยวมากที่สุดเป็นที่หนึ่งระดับโลกเราไม่ได้บอกว่า LISA เป็นคนที่ทำให้คนมาเที่ยวประเทศไทยมากที่สุดนะ คือประเทศไทยก็มีดีหลายอย่างจริง ๆ ที่deserve ที่จะได้ number one จริงแต่ LISA เนี่ย คือเป็น soft power จริง ๆ โดยที่แบบ you ทำอย่างเงี้ยออกมา ไม่จำเป็นว่าต้องเอาผ้าขาวม้าที่มันดูแบบเรารู้สึกว่ามันดูปลอมมาก ตอนนั้นที่แบบปกติเราตาม IG ของนางอะปกตินางใส่ Chanel Dior แล้วอยู่ดีวันหนึ่งนางเอาผ้าขาวม้ามาพาดมันดูแบบตลกอะแต่นี่คือแบบของจริงไม่ต้องพูดเยอะ ไม่ต้องเอาผ้าขาวม้ามาพันค่ะ ไอ้ดี ฉันภูมิใจในตัวเธอมาก และช็อตเนี้ย คือมันเหมือนแบบ มาเฟียนางเป็นมาเฟียสาว มันเป็นร้าน tattoo แล้วมีพี่สามคน พี่สามคนนี้ก็คือหน้าโจรมาก <laughs> หน้าเป็นนักแสดงไทยนะครับ ที่เอ็ดรู้มาก็คือเป็นหน้าไทย <laughs> รอยสักเต็มตัวอยู่ในร้านแบบเหมือนเป็น tattoo studio และแสงอ่ะ เหมือนแบบอารมณ์แบบ จำหนังเรื่องใครเคยดูหนังเรื่อง Only God Forgives บ้างที่เขามาถ่ายที่ประเทศไทยที่แบบคุณญาญ่าหญิงเคยแสดงกับ Ryan Gosling อ่ะมันมีไวประมาณนั้นอ่ะ ฉันขนลุก ฉันแบบโอ๊ยทำไมแบบเขาทำได้ดีขนาดเนี้ย ฉันแบบ แล้วก็ลุคสุดท้ายนะครับที่นางเซิงกีตาร์ ลุคนี้ที่นางเซิงกีตาร์เป็นชุด metallic เท่มากไดตรงผมยาวฉันยังจำได้เลยที่ MV ลาลิสาที่นางตัดเขาเรียกว่าอะไรนะ เต้น pole dance อ่ะแล้วนางแบบไดตรงผมยาวกีตาร์ makeup น้อยๆ clean clean สวยๆฟาดฟาดเฟี้ยวเฟี้ยวเลิศเลิศฉันแบบอันนี้มาแต่อันเนี้ยมันจะเป็นแนวแบบเท่แล้วนางแบบมีความเซิร์งกีตาร์ฉันแบบเห็นแล้วแบบ ได้ใจไปเลย I love มากแก ฉันเห็นแบบว่า I can't wait และไอช็อตเนี้ย powerful มากคือช็อตที่นางเดินมาในถนนเยาวราชและ attitude การที่เดินมา ฉันเก็บทุก detail แก ณ moment ที่เอ็ดดูนะคะ มี2ล้านกว่าวิวละ เพิ่งปล่อยมา 11 ชั่วโมง นี่ เยาวราช ซึ่งเราเป็นเด็กที่เกิดและโตแถวเยาวราช แล้วเราไป แม่เราพาไปเยาวราชตั้งแต่เด็ก และทุกครั้งที่เรากลับเมืองไทยเราก็ไปเยาวราช แล้วเราก็รู้ว่าเยาวราชอะเที่ยงคืนตีหนึ่งคนมันก็เยอะอยู่อะเราว่าน้องแม่งแบบโคตรลำบากเลยนะ กว่าจะเซตฉากให้แบบ มันดูไม่มีคนในฉากเลยอะคือแบบไอช็อตเนี้ย คือมันต้องแบบ เออดึกจริง ๆอะต้องแบบโหมันแบบ แต่แบบช่วงเวลาตี 3ถึงตี 5มันจะไม่มีคนเออประมาณนั้นน่ะซึ่งเราเคยผ่านเพราะว่าแต่ก่อนเนี้ย มีน้าคนหนึ่งที่เอ็ดเคารพมากน้าที่เอ็ดรักมากได้จากไปแล้วอะไรเงี้ยเขาจะแบบค่อนข้างลำบากนิดนึงอะไรเงี้ยเขาสอนให้เอ็ดเป็นคนแบบเป็นคน strong ด้วยแบบหมายถึงว่าตั้งแต่เด็กมาอย่างเงี้ยน้าเขาก็ไม่ได้เรียนเยอะอะไรเงี้ยเขาก็ เหมือนเอ็ดก็ไปช่วยเขาขายของเนาะก็จะไปซื้อของ ตลาดสำเพ็งก็จะผ่านแวะเยาวราชเยาวราชคือน้าคนเนี้ยเป็นคนที่ทำให้เราแบบ strong เป็นคนที่ทำให้เรารู้จักการเก็บออม เป็นคนที่ทำให้เรารู้จักความยากลำบากอะไรเงี้ยเราก็แบบเราดู MV นี้เราเห็นถนนนี้เรารู้ถึงน้าเราอะไรเงี้ยคือแบบ พอน้าเราเขาก็ขายของตอนกลางคืนไงเราก็แบบตอนเด็กๆเราก็ไปช่วยนางขายอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าคนที่ขายของตอนกลางคืนมันก็ลำบากอะไรเงี้ยแต่ว่านั่นแหละมันก็ผ่านไปแล้วเนาะน้าแล้วเขาก็ไปสบายละอะไรเงี้ยเราทำมันรู้สึกแบบเราดูแล้วเรา as a Thai person ที่แบบมาจากครอบครัวที่ middle class ที่เกิดและโตในเมืองไทยเราเห็นแล้วเราแบบโอ๊ยเราใจฟูมากเลยอะที่แบบซีนเนี้ยแล้วฝรั่งดูนะเราว่าฝรั่งกรี๊ดอะยังไงก็คือแบบมัน soft power ของจริงยังไงก็ต้องอยากมาแบบเมืองไทยแน่ๆอะไรเงี้ยแล้วลุคนี้แก อีเหี้ยเยี่ยวมากไม่รู้จะพูดยังไงเยี่ยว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  I love ก็ I am so looking forward to see her full video on 28 อย่าลืมไปนะครับ เพราะว่า MV จะถูกปล่อยที่ ช่อง บน YouTube Lao Official ไปตามกันนะ ถ้าใครยังไม่ได้ตามไปตามนะ แล้วก็เดี๋ยวถ้า MV ออกมาเดี๋ยวจะออกมาอวยอีก ก็วันนี้หวังว่าเพื่อนๆจะชอบวิดีโอนี้ไม่มากก็น้อยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Eddy Voyage365 ด้วย แล้วก็ถ้าใครอยากส่งกำลังใจเลี้ยงกาแฟเอ็ดนะครับ ก็ขอ Super Thanks ข้างล่างด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะดีใจ
รับงานเอ็นค่ะ ติดต่อพรีเซนเตอร์สาวสวยได้ตามที่อยู่ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บาย